หลวงพี่คิดถึงบรรยากาศสมัยพุทธกาลน่าจะอบอุ่นนะ เหมือนวงนิทานแบบสมัยก่อนที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนาะ แล้วหลานก็จะมานั่งล้อมวงตอนกลางคืนเนี่ยเนาะ ช่วงหัวค่ำอะเนาะ ฟังนิทานจากผู้เฒ่าผู้แก่ อารมณ์อย่างนั้นแน่เลย คราวนี้เป็นพระภิกษุสงฆ์นั่งล้อมรายล้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า มีครั้งหนึ่งท่านได้ไปบังเกิดเป็นดาบส แล้วก็สร้าง อาสมอยู่ที่ ช่องเขาแห่งหนึ่ง ที่ช่องเขาแห่งเนี้ย ทุกๆวันก็จะมีคนเลี้ยงแพะเนี่ย พาแพะมาหากินอยู่แถวนั้นเนี่ยเพราะว่าหญ้าเยอะมากเลย ก็พามากินอยู่ใกล้ๆอาสมแหละ ท่านก็สังเกตดูไปดูมาอ๋อมาปกตินี่แหละ พอตอนเย็นพวกคนเลี้ยงแพะก็จะพาแพะกลับไป แพะก็เดินไปเป็นฝูงเลย แต่วันนั้น มีแม่แพะตัวหนึ่ง เกิดอร่อยไกลไปหน่อย เลยหลงฝูง ไม่ได้หลงฝูงละ หาฝูงไม่เจอแล้ว ฝูงก็กลับไปแล้ว พอกลับมาก็แบะแบะ เอ้าฝูงเราไปไหนละแบะแบะ หน้าตาเศร้าสร้อย ต้องเดินกลับตัวเดียวตามลำพัง ช่วงนั้นเริ่มหัวค่ำแล้ว ดาบสโพธิสัตว์ก็เห็นแล้วเจ้าแม่แพะตัวนี้ โดนฝูงทิ้งไปแล้ว ต้องเดินกลับตัวเดียว แต่ในขณะนั้นเองก็มีเสือเหลืองตัวหนึ่ง ออกหากินเช่นกัน